เราจะมีสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยการรับรู้อารมณ์กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องยากแล้ว เป็นเรื่องยากแล้ว แต่เราจะต้องมาเรียนรู้จะต้องมารู้ว่าอารมณ์กรรมฐานมีเท่าไหร่เพราะมันเป็นการรู้กรอบ รู้ขอบเขตว่าพื้นที่มันกว้างแค่ไหน มีกี่หน่วยองค์ธรรมมีกี่หน่วยอารมณ์ สมมติว่าเราสตาร์ทเริ่มต้นที่อารมณ์ที่เราคิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วในสี่สิบอะ สมมติสมมติว่าอสุภกรรมฐาน สมมตินะ พอเราทำทำไปกำหนดกำหนดไปจิตมันไปอารมณ์อื่น ถ้าคนไม่เคยเรียนมาว่าอารมณ์กรรมฐานสำหรับสมถกรรมฐานมีสี่สิบเนี่ย เขาจะไม่โอเคมากๆเลย เริ่มต้นถูก พอสักพักหนึ่งเปลี่ยนอารมณ์แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอารมณ์ที่ไปรับรู้ใหม่ใช่หนึ่งในสี่สิบไหม คนไม่เรียนโยมว่าจะรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ จะเอาแค่ว่าสงบอย่างเดียวใช่ไหม แค่สงบอย่างเดียวโยมว่าใช่หรือยัง
ยัง
แค่สงบอย่างเดียวโยมว่าใช่หรือยังว่าจิตกำลังเจริญกรรมฐานได้อย่างต่อเนื่องมีสมาธิกับอารมณ์กรรมฐานได้อย่างต่อเนื่องโยมว่ามันใช่หรือยัง
ใช่
แค่สงบอย่างเดียวใช่ไหม โยมแดง เวลาหลับสนิทสงบดีไหม
โอ้หลับไปเลย
มันก็ดีสงบก็ดี
สงบไหม
สงบอยู่นะหลับ
คือคือมันสงบแต่มันไม่ใช่หลักของกรรมฐาน
ไม่ได้ให้บรรยายให้ตอบมาสั้นๆว่าสงบไหม
สงบไหมก็สงบ
สงบ
สงบ
สงบอืม
นิ่งไหม
นิ่งเลยหลับ
นิ่ง
อ่านิ่งนะไม่ใช่แน่นิ่งนะ นิ่งนะ สงบนิ่ง
อืม
เห็นไหมสงบนะ
อืม
คนนั่งกรรมฐานสมมุติว่าเขารับรู้อารมณ์กรรมฐานได้อย่างต่อเนื่องจริงๆโยมว่าเขาก็สงบไหม
อืม
สงบ
สงบ
คนหลับ สนิทสงบดีคนนั่งกรรมฐานได้ดีต่อเนื่องดีสงบดี โยมว่าใครสงบแล้วดีกว่ากัน
นั่งสินั่งกรรมฐาน
นั่งกรรมฐาน
เพราะอะไร
สงบ
เพราะมันรู้ตัวเวลาหลับไม่รู้ตัว
รู้ตัว
หลับไม่รู้ตัวหลับ
แค่รู้ตัวนี่โอเคแล้วแหละ
รู้อารมณ์
ก็รู้อารมณ์รู้
ไม่รู้อ่ะมันรู้อ่ะ มันตื่นข้างใน
ตอนนี้รู้ตัวไหม
รู้ค่ะ
รู้ตัวนี่คือรู้อะไร
ว่า
ไม่ใช่รู้ตัวทั่วพอ
อย่างนั้น อย่างนั้นก็เรียกแปลตาม กลายเป็นเด็กหลังเขาไปแล้วถ้าอย่างนั้นกลายเป็นเด็กหลังเขา คือ ถ้าเราไม่รู้ว่าอารมณ์กรรมฐานมีอะไรบ้าง
ค่ะ
โอกาสที่เราจะฝึกให้จิตเรารับรู้อารมณ์กรรมฐานได้อย่างถูก ตัวเนี่ยถูกอารมณ์เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
เคยจำคำที่อาตมาพูดใช่ไหมล่ะว่า ไม่เรียนไม่รู้
ใช่
อะไรอีกนะ อ้าวเมื่อกี้บอกแล้ว
เรียนยังไม่รู้เลยพระอาจารย์บอก ไม่เรียนไม่รู้
ไม่เรียนจะรู้ได้อย่างไร ใช่ไหม ขนาดเรียนยังไม่ค่อยจะรู้
ใช่
แต่เวลาอาตมาพูดเนี่ยมีกอไก่มอม้าเยอะหน่อยนะ ใช่ไหม ขนาดกูเรียนกูยังไม่ค่อยจะรู้
แล้วไม่เรียนไม่รู้
ใช่ไหม แล้วคนไม่เรียนอย่างมึงจะรู้ได้ไง
ใช่
หยาบไปไหม
อย่า
หยาบเลยแหละ
ภาษา
ไม่ได้หยาบนะ
ภาษาของ
นะเอาภาษาโบราณมาพูดนิดหน่อยแค่นั้นเอง
คนละยองเลยนะ พ่อขุนรามอยู่ไหนอ่ะ
สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยดู
สุนทรภู่เลยสุนทรภู่
มัวไปละ
คืออันดับแรกต้องมีความรู้
ค่ะ
เกี่ยวกับสิ่งนั้นข้อมูล เกี่ยวกับอารมณ์กรรมฐานที่ต้องรู้ สมมติว่าเราปฏิบัติปฏิบัติไปเนี่ยโยมว่าโอกาสที่จิตเราจะเปลี่ยนอารมณ์จากที่เราเริ่มต้นมาไปเป็นอารมณ์อื่น มีไหม
มี
มี แล้วเราจะทำอย่างไร
เราก็ต้องพยายามดึงจิต
สมมติว่าอารมณ์ที่จิตเราเปลี่ยนไปรับรู้เป็นอารมณ์อื่นแต่เป็นหนึ่งในอารมณ์กรรมฐานโยมว่ากำหนดต่อหรือว่ากลับมาที่เดิม
กำหนดต่อก็ได้ กำหนดต่อก็ได้
ต่อไปเลย
กรรมฐานนี่ค่ะ
เขาเขาตอบเขาตอบมาแล้ว แล้วเขาก็ถามว่าพูดถึงอะไร แล้วตอบมาได้ไง
เออ พูดถึงสมถะเนี่ย
ก็โยมก็กลับไปที่เดิมไงอย่างที่โยมพูดนั่นแหละกลับไปที่เดิม โยมกาญจนากลับไปที่เดิมเมื่อกี้หลับอยู่ใช่ไหม กลับไปก่อน ตื่นแล้วค่อยมาคุยกัน โยมแดงตอบสิ
โยมก็ไม่ทราบหรอกค่ะแต่โยมว่า
ยังจะถามอยู่ยังไม่ได้ถาม
อ้าวนึกว่าถามคำถามที่
อารมณ์ของสมถกรรมฐานมีสี่สิบ
ค่ะ
เวลาเราเริ่มเราไม่ได้เริ่มทีละสองทีละสามเราเริ่มทีละ
หนึ่ง
หนึ่งแล้วถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยต้องให้มันหนึ่งเดียว ต่อเนื่อง
อืม อืม
แต่สำหรับคนเริ่มต้นเนี่ยมันไม่หนึ่งเดียวต่อเนื่องอีกทั้งอารมณ์บางอารมณ์เนี่ยเราคิดว่าใช่แต่มันไม่ใช่มันแค่ใกล้เคียงก็มี มันไม่ค่อยชัดสำหรับจิตเรา เราโทษว่ามันไม่ค่อยชัดนะแต่ความจริงจิตเราเนี่ย อ่อนก็เรียกว่าอ่อนอะไรนะ อ่อนความสามารถ
อ่อนปฏิบัติ
ถูกไหมอ่อนความสามารถอ่อนหัดอ่อนหัดเข้าใจคำว่าอ่อนหัดไหม
เข้าใจ
ใจ
แปลว่า
ก็แปลว่าไม่เคยหัดมาไม่ได้ทำมา
หัดมาน้อย
ไม่ได้มาไม่ค่อยได้มา
เออไม่ค่อยได้ฝึกไม่ค่อยได้หัด
ไม่ค่อยได้ฝึกอืม
หัดน้อยฝึกน้อยอ่อนหัด ถูกไหม
ถูก
เวลาเราโทษเราบอกว่าอารมณ์นี้มันไม่ค่อยชัด
อืม
สมมติว่าเราก็ว่าไปเรื่อยสี่สิบอารมณ์ไม่ชัดไปหมดทุกสี่สิบอารมณ์นี่ทำไงเนี่ย
เอาอันแรก
ก็ออกเลย
ทำต่อไปอันใดอันหนึ่ง
ต้องเริ่มที่อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง
อืม
ถูกไหม
ถูกค่ะ
สมมติว่าเราเริ่มไปแล้วที่อารมณ์ที่เราคิดว่าใช่ที่สุดแล้ว
อือฮึ
เริ่มเริ่มไป จิตมันไม่รับรู้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของจิต ของคนที่
เพิ่งหัดใหม่
เพิ่งเริ่ม
อืม
ใหม่ๆนะ แต่ถ้าไปรับรู้อารมณ์ที่เป็นหนึ่ง ในจำนวนสี่สิบ โยมว่าเราควร กำหนดต่อหรือกลับไปที่อารมณ์แรก
กำหนดต่อได้ กำหนดต่อก็ได้
แล้วคนอื่นทำไมเขาไม่ตอบกัน
เขายังไม่ได้กำหนดกันนะคะ กำหนดต่อเลย
ไม่ต้องกลับ
อืมกำหนดต่อ
เหตุผล
ก็เราก็ไม่ต้องกลับไงแล้วก็ไป
ก็เป็นอารมณ์เหมือนกันอารมณ์กรรมฐาน
ไปลง มันก็อยู่ในสี่สิบนะ
โยมแดงตอบสิ
ก็เพราะ
เป็นอารมณ์กรรมฐาน
เป็นอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันอันไหนก็ได้
อ่าถูกต้องถูกต้องไม่ธรรมดานี่ตอบตามอายุใช่ไหม
เป็นอารมณ์
ก็เพราะว่านั่นมันก็เป็นหนึ่งในอารมณ์กรรมฐานเหมือนกันไม่จำเป็นต้องกลับไปที่อารมณ์เริ่มต้น
ถูก
เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ถ้าอารมณ์เริ่มต้นมันเก๋าจริงถึงขั้นว่าจิตเราไม่เปลี่ยนไปรับอารมณ์อารมณ์อย่างว่าใหม่เนี่ย
อืม อืม
ถ้ามันไม่ถ้ามันเก๋าจริง
มันก็ไม่ไป
จิตเราจะเปลี่ยนอารมณ์ทำไม
ไม่เปลี่ยนอ่าถูก
แปลว่ามันไม่เก๋าเข้าใจคำว่าเก๋าไหม
เข้าใจค่ะ
มันไม่เก๋าจริงจิตเราเนี่ยไม่เก๋านะความจริงอ่ะ
มันยังฝึกมาไม่
มันถึงขั้นว่าเปลี่ยนจากอารมณ์เริ่มต้นไปอารมณ์อื่นแต่เป็นหนึ่งในอารมณ์กรรมฐาน
ค่ะ
อืม
กำหนดต่อเลยสิ
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
ถูก
กำหนดต่อเลย ไม่ต้องเปลี่ยนอารมณ์นะ
อืม
การนั่งกัมมัฏฐานที่ดีเนี่ย ต้องให้มันแช่รับรู้กำหนดอยู่กับอารมณ์เดิมนะ ไม่ได้แปลว่าเรายึดติดนะ หมายความว่า แต่ละอารมณ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับรูป ใช้คำว่าเกี่ยวข้องนะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับนาม หรือไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เป็น อาการ หรือผลพวงที่ออกมาจากรูปหรือออกมาจากนามเป็นเหตุเนี่ย เวลาเรากำหนดไปได้เรื่อยๆเนี่ย อารมณ์เหล่านั้นจะเป็นเส้นทาง ย้อนสอน ให้เราเนี่ย สามารถกำหนดไปได้ถึงต้นต่อต้นเหตุต้นปัจจัยที่มาเดิม ของอารมณ์เหล่านั้นก็คือรูปนาม และในรูปในนามเนี่ยมันยังมีลำดับอีกนะ มีลำดับอีกอย่างน้อยคือเรื่องรูปต้องรู้ก่อน เรื่องนามเนี่ยอย่างไรก็รู้ทีหลังอยู่แล้ว เหตุผลง่ายๆระหว่างลำดับในการรู้รูปรู้นามก่อนหลังกันเพราะว่า รูปรู้ง่ายกว่านามนามรู้ยากกว่ารูปไม่มีใครในโลกนี้จะไปรู้นามก่อนรูปได้ มีแต่รู้รูปได้ไม่เท่าไรก็สามารถรู้นามได้ จะไปรู้นามก่อนรู้รูปได้ไม่มีแน่นอน เหตุผลเพราะว่านามรู้ยากกว่ารูป รูปรู้ง่ายกว่านามแต่สำหรับพวกเรานะต้องบอกว่าต่อให้รูปที่รู้ยากกว่านามสำหรับเราก็ยังรู้ยากเข้าไปอีกต่อให้เป็นรูปที่รู้ง่ายกว่านามขอไปสำหรับเรารูปก็ยังยากอยู่อีก เราเรียนวิธรรมมาเนี่ยเหมาะเลยนะเนี่ย ใช่ไหมเรียนวิธรรมมาเนี่ยเหมาะเลย
เหมาะ
แล้วบาลีก็ใกล้จะจบแล้วเนี่ยเหมาะเลยไหม นะ
เหมาะมากเลยค่ะ
เหมาะมากเลยนะ
อ่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปโน้ตไปได้กี่หน้ากี่บรรทัด
เยอะ
เต็มหน้าเลย
โน้ตไว้แล้วเขียนวันที่ไว้ด้วยนะเขียนวันที่ขั้นไว้เลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาตมาจะ เรียกว่าอะไรเรียกว่าเช็คอารมณ์กัมมัฏฐาน
นะ
หมายความว่าข้อมูลที่ให้ให้ไปนั่นแหละ นะ เป็นการทบทวนเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะต่อต่อไปเรื่อยๆนะต่อไปเรื่อยๆ ว่าไงโยมกาญจนาขยับเหมือนอยากจะถาม
เอาถาม
ว่า
มันโต
ว่าไงนะ
ยังไม่เคลียร์
ยังเรื่องลูกโป่งไม่จบ
ไม่เคลียร์ว่าไง
ก็หมายถึงเหมือนลูกโป่งยังไงคะ
ไว้ถามคราวหน้าตอบคราวหน้า
ตอนนี้แหละ
เหรอ
อืม
ก็ลูกโป่งมันค่อยๆโป่งพองไม่ใช่หรือ
เอาหน้าไม่มา ค่ะ
หมดเวลา
ภาวนาเปรียบเสมือนลูกโป่งยังไงอะคะ
อ่าใช่การภาวนาเนี่ย ไม่ได้แปลว่าพรึบเดียวโป่งพองถึงที่สุดเลยค่อยๆโป่งให้พองไปหมายความว่าการทำความดีต่างๆมันค่อยๆขยับไปยกตัวอย่างง่ายๆกุศลจิตเราเนี่ยมีทั้งกามาวจรกุศลรูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลโลกุตระกุศลหรือมรรคจิตใช่ไหม
อืม
มีใครไหมในโลกนี้ ที่โลกุตระกุศลจิตหรือมรรคจิตเกิดทันทีโดยที่กามาวจรกุศลจิตไม่เกิดก่อนนะ
ไม่มี
มีไหม ไม่มีจบแค่นี้ลูกโป่งจบเรื่องลูกโป่ง
ไม่โยมก็นึกว่าในสมัยพุทธกาลมันยังไม่มีลูกโป่งอะค่ะ เพราะฉะนั้น
บอกบาลีไปแล้วนะพัสตะพัสตะ
สะกดไงอะค่ะ
อ้าว
พัสตะ
ปัญหามันเกิดจากที่โยมเรียนกระท่อนกระแท่นนั่นแหละเดี๋ยวที่หน้าก็หยุดอีกแล้วเนี่ยพัสตะ
อ๋อพัสตะ พัสตะอ๋อกระท่อนกระแท่น
พอพอสำเภา สอเสือจุดต่อเต่า
พัสตะอ๋อ พัส
แปลว่าลูกโป่งเหรอคะพัสตะ
อืมแปลไปก่อนลูกโป่ง ก็คือถุงน้ำนั่นแหละถุงน้ำ
พัสตะ
ตกลงเขาจดไหมนะโยมกาญจนา
มาจบแล้วค่ะ
ถามว่าจดไหม
จด
จดค่ะ
อืม ก็ประมาณนี้นะสำหรับอาทิตย์นี้เป็นไงโยมน่าจะไม่
ดีค่ะดีมากดีค่ะ
ดีไหม ดีนะ
คราวหน้าอยากเป็นอยากเป็นไอ้นั่นอีกอะ
ค่ะ
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นแสดง
ใครลง พี่แดงอะ
อ๋อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็โยมแดงไง
ไม่ใช่ค่ะบอกว่าเขาเขาแสดงดี
แดงเนี่ยไปยืนเฉยๆเนี่ย
แสดงดีมาก
จะได้แสดงอีก
ไปยืนเฉยๆเนี่ยนะ
เป็นแบบ
ก็อย่างน้อยก็ นะไปทบทวนข้อมูลที่เรียนไปนะ ว่ากรรมฐานแปลว่าอย่างไรหมายถึงอะไร อารมณ์ของสมถกรรมฐานมีสี่สิบอย่างอะไรบ้างนะอ่านทวนๆไปนะไม่ต้องถึงขั้นว่า เป๊ะๆนะแต่อ่านไว้เพราะมันเป็นข้อมูลที่ควรรู้ แล้ว อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะลงละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ อาทิตย์หน้าค่อยมาเจอกันใหม่
บอกอาจารย์ ตาม
สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวา คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมด
ทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัจจาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิกาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศลที่ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วในวันนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณ